สถาบันพลังจิตตานุภาพ เปิดรับสมัครนักศึกษารุ่นที่ 33 อิทธิพล เพื่อศึกษาการทำสมาธิอย่างมีหลักการทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ด้วยหลักสูตรครูสมาธิตั้งแต่บัดนี้ ปฐมนิเทศวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกา ส่วนกลางณ วัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานคร และในส่วนภูมิภาค 62 แห่งทั่วประเทศ สนใจติดต่อ 02 311 1387 สถาบันพลังจิตตานุภาพ 19 วัดแหลมทองศรีราชา ปฐมนิเทศวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกา ส่วนกลางภาคตะวันออก ณ วัดแหลมทองศรีราชา จังหวัดชลบุรี โทรศัพท์ 089 823 3889 สถาบันพลังจิตตานุภาพ 40 วัดตรีรัตนาราม จังหวัดระยอง โทรศัพท์ 090 970 1361 085 561 3944 สถาบันพลังจิตตานุภาพ 56 แกรนด์ทาวเวอร์คอนโด จังหวัดชลบุรี โทรศัพท์ 085 945 1198 สถาบันพลังจิตตานุภาพ 57 พัทยา โทรศัพท์ 082 453 9594 081 835 7196 สถาบันพลังจิตตานุภาพวัดเนื่องจำนง บ้านบึง จังหวัดชลบุรี 091 495 5259 สถาบันพลังจิตตานุภาพ 18 วัดเขาเต่าหัวหิน ปฐมนิเทศวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกา ณ วัดเขาเต่าหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โทรศัพท์ 081 445 3305 032 572 018